สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสสักทีนะคะ ทุกคนห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนสมุนไพรตัวแรกที่เราจะใช้นะคะ เป็นผงรวมนะคะ ผงรวมยังไงคือส่วนตัวมีสมุนไพรพอกหน้าหลาย ๆ ตัวนะคะ ทุกคนแล้วส่วนตัวก็เอามารวมกันนะคะ เอาตัวนั้นตัวละช้อน2ช้อนเรามาผสมรวมกันไว้แบบนี้นะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะ ทุกคน เราจะใช้ผงรวมอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ทุกคนทำไว้แบบนี้นะคะ เราจะสะดวกมากๆเลยนะคะ ทุกคนกับการใช้นะคะ ไม่ต้องทำเยอะค่ะทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ตัวนี้คือน้ำแตงกวานะคะ ทุกคนส่วนตัวเอาไปขูดเอาไปบดมาเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะคะ ทุกคนใครไม่มีน้ำแตงกวาจะใช้เป็นนมก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศก็ได้เลยนะคะ ใครมีตัวไหนใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำแตงกวาเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ลดอาการอักเสบของผิวนะคะ ก็ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้น้ำแตงกวาอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือก็เอาตามปริมาณที่เราทำนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะนะคะทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคนเขาเป็นน้ำแตงกวาสดนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครมีน้ำมันตัวอื่นๆ เราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่มีส่วนผสมตัวไหนที่ไวต่อแสงนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะ ส่วนตัวจะบอกทุกคลิปนะคะ ทุกคน ผสมให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ ถ้าเขาเหลวเราก็สามารถเติมสมุนไพรพอกหน้าลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนตัวที่เราผสมเลยนะคะ พอกไปเลยนะคะผงพอกหน้าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีตัวไหนก็เอามาผสมกันค่ะ เรามีสมุนไพรหลายๆตัวเราสามารถเอามาผสมกันได้นะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ทุกคนเราก็เอามาผสมกันไว้แบบนี้เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ จะได้ไม่ต้องหยิบหลายๆตัวมาทำนะคะ ทุกคนหยิบมาตัวเดียวจบเลยค่ะ แบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ